เข้าใจนะภพสหัชชะคือภพไพลอตเป็นภพที่สำคัญคือภพเพื่อนฝูงเป็นภพนำทางของชีวิตจำได้ไหมครูสอนเมื่อครั้งเมื่อครั้งเมื่อครั้งก่อนนักเรียน เห็นไหม เห็นไหมภพที่ทำนำทางวิถีชีวิตของเธอเองเห็นไหม ถ้าสมมุติว่าลัคนาราศีเมษเป็นราศีเมษเป็นลัคนาโลกเดี๋ยวเราว่ากันเรื่องดวงโลกอีกครั้งหนึ่งเมื่อพร้อมเมื่อความรู้ของนักเรียนพร้อมเดี๋ยวเรามาว่าดวงโลกเดี๋ยวเรามาว่าดวงของประเทศไทยนักเรียนใจเย็น มันไม่ไหนมันไม่หนีไปไหนหรอกครูยังอยู่ยังไม่ตายนักเรียนฉะนั้นแล้วนักเรียนเอาให้เต็มที่นะคุยกันตรงๆถ้าสมมติว่าลัคคนลัคนาราศีเมษอย่างเงี้ยสมมตินะไอ้ภพไพลอตเนี่ยคือภพแห่งแห่งภพนำร่องเห็นไหมมันก็คือภพของสหัชชะนักเรียน สหัชชะนี่คือตัวนำร่องเห็นไหมมันนำร่องนำร่องวิถีชีวิตว่าเฮ้ยกูจะไปทางไหนดวงชะตามนุษย์ทุกราศีทุกลัคนามันจะไปที่ทางไหนเพราะไอ้ตัวสหัชชะมันนำร่องนักเรียน นี่คือความสำคัญของกัลยาณมิตรนี่คือความสำคัญของของมงคลชีวิตข้อแรกที่พระเจ้าสอนเห็นไหม เห็นไหมนี่คือความสำคัญนักเรียน มันจะนำทางไอ้ตัวศูนย์พาหะไปเห็นไหมศูนย์พาหะไป มันจะนำทางลัคนาไปไอ้ศูนย์พาหะคือภพกระดุมพระ เมื่อเราคบเพื่อนดีเมื่อเราคบไอ้ตัวนำร่องดีเมื่อเรามีกัลยาณมิตรที่ดีแล้วมันจะนำทางไปสู่อะไรกระดุมพระคือการเงินนักเรียน เงินทองเราจะเข้ามาเห็นไหม ถ้าเพื่อนนำทางไปสู่ทางเร็วๆไปกินเหล้าเมายาไปไปเสพสิ่งเสพติดไปเล่นการพนันกระดุมพระมันจะได้ไหมนักเรียน ถ้าเพื่อนพาเราไปเรียนหนังสือเออกระดุมพระเราก็ได้เงินจากการเรียนหนังสือถ้าเพื่อนเราพากันไปเสือกเกาะกลุ่มนินทาว่าร้ายนินทาดารานินทาคนนู้นนินทาพ่อนินทาแม่นินทาเพื่อนนินทาสมาคมนินทาชมรมนินทาครูบาอาจารย์ ไอ้ศูนย์พาหนะมันจะได้เงินไหมเธอ มันมีเวลามากขนาดนั้นเลยไอ้คนที่มันมันนำทางไปสู่การเงินค้นคว้าเงินก็จะได้เงินเยอะเข้าใจไหมนี่คือความสำคัญของไอ้ตัวไพลอตนักเรียน เอาให้ดีนะ วางแผนชีวิตให้ดีนักเรียน มีสติปัญญามีความรู้ความสามารถเหมือนกันเอามันให้ดีนักเรียนนี่คือความจริงใจมากๆเลยที่อาจารย์จะจะบอกพวกเธอ ครู ครูเนี่ยอยู่บนเส้นทางโหราศาสตร์มาสามสิบกว่าปีนักเรียน สหัสช้าครูเลือกคบแต่พวกวิชาการล้วนๆเลยรู้ไหม แล้วแล้วไม่เลือกคบในระดับเดียวกันด้วยบอกตรงๆครูเนี่ยครูพลเนี่ยสหัสช้าของครูเนี่ยครูไม่เลือกคบระดับเดียวกันเลยจะบอกให้เพราะอะไรระดับเดียวกันความรู้มันเท่ากันไม่เอาแล้วเมื่อไหร่กูจะพัฒนาความรู้ไปหาชีวิต